อ่ะปูเช้าตะกรุดน้องสร้างมาเหยียบเลยว่าได้เหยียบตัวใดครับปู
วันนี้เหยียบตัวนี้
เหยียบหกสองแปดโอ
เหยียบ โอ
เออ
สาธุสาธุเด้อ
้
ตัวนี้
ล่างสี่แปดนะครับเหยียบไปบนแล้ว
เหยียบไปแล้วครับสี่แปดนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ซีแฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างนะครับเด้อนะครับผมนะครับ มื้อนี้นะครับมาตามตัวเลขนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมนะครับของสิจำก็ได้เนาะเส้นทางเส้นนี้นะครับผมนะครับแอดมินสิเดินทางมานะครับผมมาตามตัวเลขสูตรคำนวณของปู่สารคามนะครับผมนะครับอ่ะงวดเมื่อกี้กับบ่เขาเด้อนะครับผมกะ ยังตามคือเก่าครับผมนะครับเป็นแนวทางเป็นแนวทางเนาะนะครับผมสำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนสิฮอดสิถึงนี้นะครับผมนะครับแอดมินตามให้เลยนะครับหลังเลขออกนะครับผมนะครับตามสูตรนะครับผมเพราะว่าสูตรนี่ก็คือเลขออกปุ๊บสามารถคำนวณได้เลยนะครับผมนะครับ ครับเขาก็ต้องไปตามเลยนะครับผมนะครับเพราะว่าเขาบ่เน้นโทรบันไดนะครับผมเพราะว่าเขาสิโทรก็คือว่า เอฟ ซี เพิ่นโทรเข้ามาให้เฮานะครับผมเฮาก็สิเอาเสียงออกนะครับคันเฮาพอมาได้เฮาก็สิมาเลย นะครับผมเฮาบ่อยากเอาเปรียบ เอฟ ซี เนาะนะครับผมนะครับ อ่ะไปเบิ่งกันนะครับว่าปู่สารคามงวดนี้เพิ่นใส่ตัวใดนะครับผมนะครับมึงแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามแนะนำแม่เด้อนะครับพี่น้องเฮานะครับผมนะครับไปไปฮอดวัดแล้วก็ไปเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ โอ้ปู่อยู่บ่เนาะนี่เนาะ โอ้มาฮอดแล้วครับพี่น้อง เตรียมปากกาและสมุดนะครับเด้อนะครับผมนะครับปู่มันสิว่างเป็นตัวเลขตัวใดนะครับสถานปฏิบัติธรรมสำนักสงฆ์เนาะป่าช้าหนองคองนะครับ โอ้มาฮอดแล้วครับผม เตรียมสมุดและปากกานะครับเด้อนะครับผมเดี๋ยวแอดมินก็ สิไปกรารนมัสการปู่มื้อนี้ก็เดี๋ยวเอาน้ำมาถวายปู่น้ำนะครับผมนะครับจอด จอดนี่ก่อนมาถึงแล้วครับปู่กรารนมัสการครับปู่
เออเจริญพรเจริญพร
ครับมื้อนี้ก็ได้เอาน้ำมาสองแพ็คมาถวายปู่เด้อนะครับผมนะครับ
คนรับสั่ง เออ
สาธุสาธุเด้อ เอฟ ซี สุภูสุคนไปไปเมืองตัวเลขนะครับปู่เพิ่นสิให้ตัวใดสำหรับงวดนี้เนาะ ครับผม
รวยอมมหารวยนะโมพุทธายะ นะชาลิตินะชาลิติเชื่อง ด้วยกันนี้ละ ผู้ใดมานี่เด้อ ผู้ใดมาก่อนนี่ได้ก่อนเด้อนี่เด้อปู่แจกปู่ว่าเอาไว้เด้อ คันคันปู่เอาไว้นี่ปู่ก็ถือเลขบ่ครั้งแล้ว
ครับครับผู้ใดสนใจ
แต่งวดนี้บ่ถือว่าได้ตรวจเบิ่งอยู่
ครับผู้ใด ครับผู้ใดสนใจกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเนาะปู่เนาะ
เออเบอร์โทรอยู่ก้นกับช้างกับ เบาที่แก่น
ไอ้พ่องพ่อง
ไปปกพ้องมื้อนั้น
บ่าวย่า
เบาย่า
ยาคนเดิมครับ
มีมีเบอร์โทรเพิ่นหมดนี่ไปเอาลงน้ำเพิ่นว่าหันมาโทรหาแต่ปู่
เป็นจะไดก็งวดเมื่อกี้เป็นจะไดคือว่ามันได้เคลื่อนหรือมันจะได้สาเหตุจากอีหยังเนาะปู่ตามสูตรของปู่
สาเหตุจากงวดว่างหันเนาะ
ครับปู่
ปู่ว่าหาสี่กับหามันบ่มานำกันปู่สร้างมัน
ครับ ครับ
ปู่ว่ามันมันออกยาก
มันออกยากเลยครับ
ก็เลยตัดทิม
ครับ
ปู่เลยเอา หาเจ็ดใส่
อืม
เนี่ยก็ก็มันนี่นี่เรื่องหาเจ็ดใส่นี่นี่ละนี่ นี่หาเจ็ดใส่นี่ ที่จริงมันนี่นี่หา
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
สี่สี่หามันก็มีอยู่ในสูตรของมันอยู่แล้ว
ครับ แต่ว่าของปูบ่มักหาที่สี่หาเนาะ
เอออันนี้ก็คืออันโยมโทรมาขอน้ำปูดูดูนี่
ตะกรุดน้องสร้างนี่บ่ปู
ปูบ่มีดอก เออ
โอ้ครับผมเดี๋ยว
ต้องต้องเอ่อต้องเอาน้ำโยมมันคนกับช้างหมดละปูบ่มี
ครับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเนาะ
เออ
ครับผมนี่เด้อครับตะกรุดลกช้าง
เออ ผู้เออเพียได้นี่
ต้องมาหอดมาถึงกับมือปูเล่นบ่ครับ
อืม นี่
เอางวดงวดนี้เป็นสูตรคำนวณของปูเนาะ
สูตรคำนวณ
ครับ
อันบ่ได้ฝันดอก
ท่านได้ฝัน
บ่ทันได้ฝันเด้
เออแต่ว่าปูตีปกก็ถือเด้ตีปกบ่ได้เอาปกมาให้เบิ่งเนาะมีเอาปกมานำบ่
บ่ได้เอาฉลากมานำครับปู
อยู่นำปูมีอยู่พุ่นดอกนี่เนื้อนี่ที่เขียนตัวนี้เนาะเขียนวิ่งเลยเนาะ
ครับผม
ครับผม
วิ่งเด้อครับ
วิ่งเด้
งวดเนี่ย
เออเขียนวิ่งเลย
ครับ
วิ่ง
ตะกรุดลกช้าง
เออเอาเขียนเลขก่อนเลขเนาะเลข
โอ้เว้ย
เอาตัวพี่บ่เหรอเอาครับ
อืมเอารถ
เลข
อันนี้เป็นเลขวิ่งบ่ปูนี่
วิ่งเนี่ยวิ่งเลขวิ่งเลขวิ่งวันพุธ
ออกวันพุธบ่ครับงวดที่ฮอดนี่
วันพุธ
อ๋อครับ
วันวันที่สิบหก
วันพุธอืม
ตรงกับวันพุธ
วันพุธ
เออ
วันพุธที่สิบหกมิถุนายน
เราทำนี่เนาะนี่
ครับผม
ครับ
นี่
สิบหกครับ
มานี่ผู้ที่
สิบหกทับหกสี่ธันวา
เลขเออเลขวิ่งเด้อ
อ่า
แม่นบ่เออถือได้เนาะ
ครับ
มานี่ก็วิ่งมานี่ผู้วิ่งให้เด้อ
ครับ
ครับ
สอง
สอง
แปดสี่
สองแปดสี่อันนี้คือ้ตัวตัวเด่นบ่ครับปู
โอ
ตัวเด่น
เด่น
เออเด่น
เด่นเนาะ
เด่นเขียนเด่นนี่บ่
เด่นวิ่ง
วิ่งอย่างนี้ละ
ครับเอาจังซั่นก็ได้ครับผู้
ครับเอา
เอฟ ซี ไปเข้าใจอยู่ครับ
บัดเออบัดนี้ตัวรองเด้อตัวรอง
ครับ
ตัวรองตัวรองตัวตัวรองนี่เนาะรองเนาะ
ครับปู
มันคือเอ่อมันคือไปไกลแต่
ครับบ่เป็นหยังครับ
เอานี้ ตัวรองเอาตัวไหนเนาะบัดเอานี่เนาะลงนี่เนาะ
ครับลงหนังก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังทีนึงครับผม
นี่หก สี่สอง เด้อตัวรองเด้อหกสี่สอง
ครับผมครับ
ตัวรองหกสี่สองมันมันมันสิเข้ากันได้บวกกันได้นี่
ครับ
บานี่ผู้ที่จะ
กับเปลี่ยนเปลี่ยนแค่ตัวเดียวจากแปดเป็นหกเนาะ
เออ
เด่นกับเด่นกับรอง
บานี่ผู้ที่วิ่งให้เอ้ยผู้ผู้ที่เอาสามตัวให้เลยเด้
ครับ
งวดนี้ สามตัวเด้อ
ครับ
หก
หก
สอง
สอง
แปด
หกสองแปด
ตัวลงทุนได้นี่
ครับ
ครับผมหกสองแปดนี่คือตัวลงทุนตัวเด่นนะ
ขีดนี่นี่คือเด่น
เด่น
ครับหกสองแปด
ตัวเด่น บานี่ตัวเอ่อตัวเด่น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 
เด่น
เด่น
ครับ
บานี่ตัวรอง
ครับ รอง
เดี๋ยวเด้อทำงานอยู่เด้อร่องนี่ตัวนี้เด้ ไว้มันเขียนผิดดิบัด มันเขียนผิดแล้วเด้
ลองเจ็ด หก
หกแปด
แปด
อืมตัวร่อง ขีดเบิ่งบ่ขีดแล้วเนาะ
ไม่ต้องอะไรปูครับ
ตัวเด่น บานี้สองตัว
ครับ
สองตัว
เด่นสองตัว
เด่น เด่น สองตัวเบิ่งมันสีหลายมันสีพื้นที่หน่อยเนาะ
ครับเด่นสองตัวแค่นะปูเขียนไปแล้วครับ
นี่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 
สองแปด
อืม
ตัวเดียวแล้วป่ะครับปู
ตัวเดียวเลย
โอ
ตัวเดียวเลย
้ ตัวเดียวแล้วครับเด่น
มันเอออันตัวนี้นี่
ลอง
ร่องนี่เอา แปดเจ็ด
อืม
เออแปดเจ็ดแปดเจ็ดกับอัน
แปดเจ็ดเนาะ
เอ่อกับ หกแปด
แปดเจ็ดหกแปด
เออนี่ตัวร่อง
ครับ
ซ้ำนี่บ่ปูตัวเลข
ซ้ำนี่ล่างเหมือนล่าง
ล่าง
ล่างเด้อ
ครับ
ล่างตัวเดียวเลย
ล่างตัวเดียวอีก
เออสี่
สี่
แปด
แปดโอ้
สี่แปด
อ่า
สี่แปด
ครับตัวตัวตัวผมมักเรียกปูนี่
เออ
ตัวเน้นๆนะครับผมตัวเน้นๆนะครับล่างสี่แปดนะครับเด้อ
ตัวผมมักไปเลยนะครับสี่แปดนี่ มักไปตั้งหัวปีแล้วครับ
ล่างสี่แปดเลย แต่ว่าโยมที่จับเออ สี่สองก็ได้เด้อ
ให้จับเอาในนี่ก็ได้นะปูเนาะ
เออจับนี่สี่นี่
เอาอยู่ไหน จับในสามตัวเด่นสามตัวรองอยู่เนาะ
นี่หกสี่เออผสมกันได้
ครับ
เลขที่ออกมาได้เนี่ยคือหกสี่
ครับ
เอ้าเลขอันนั้นบ่เอาดีได้ดับก็ดับเลยได้เห็นบ่
เนี่ยบัดมากันงวดมันก็มากันสองตัวอ่อนต้นนะปู
มามาดิ แปดไหม
เนี่ย
แปดห้าหนึ่งไหม มามาดิ
ครับ
นี่นี่นี่เบิ่ง
เอางวดงวดนี้มีตัวใดนะครับ เอามารับกัน
เลขเลขเลขหมู่เลขดับ เลข รับดักหน่วย ดับเนาะนี่ดับ ดับหลัก
ดับ
หอ
ดับหน่วย
หอนำรอรออะ กอบ่
หลักกอไก่ หน่วย
มันก็หอ หอหีบ นอหนูมันบ่
ครับ
อยังวาง
บอแหวน
อแหวนยอยักษ์
ยอยักษ์ไม่เอก
ไม่เอก ดับหลักหน่วยเด้อ
ครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
ตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียว
ว่านี่เออดับ
ดับบนดับล่างครับปู
ดับบน
ดับบนหนึ่ง ดับบนหนึ่งครับ
บน คันติด คันสองหนึ่งสิอย่าไปซื้อมันเปลี่ยนเงิน
อืม ครับ
บัดนี้เลขที่ไม่มาด้วยกันบัดนี้
อืม
ห้า ห้า
อืม
หนึ่ง เสียน้ำเสียงใดก็บ่ถือเนี่ย
ซื้อไหนก็บ่ถือ
แต่ว่าขันอยากได้เป็นบ่
ครับ
ขันอยากได้สิจับให้
ตัวที่ซื้อแล้วถือแม่นบ่นี่
ขันอยากได้ ตัวตัวที่ที่เทียมมาใส่นี่
ครับ
ตัวนี้ก็คือ หนึ่งนี่ให้เอาเก้ามาใส่
อ๋อห้า
โควิดคือเก่า
โอ
โควิดคือ
โควิ
้
เก่า
ดคือเขา
อืมได้เล่นได้ต่ออีก
ตัวที่จะมาด้วยกันก็คือหนึ่งกับเก้า
นี่ได้อยู่เล่นได้
ครับ
หาหากับหนึ่งนี่บ่มา
บ่มา ขันอยากขันอยากให้มันมาน้ำกันมาที่ให้เล่นห้าหก
อ๋อ
นี่เล่นห้าหก มานี่หาเจ้าหานี่หามันสิมาแบบใดจีมันก็มาห้าแปด นี่เล่นไปได้
ห้าหกห้าแปด
เออเล่นได้จับคู่เห็นจับคู่เอาตัวนี้มาจับแม่นี่ไหม นี่
บ่มานำกันก็คือหาหนึ่ง
เออ
นั่นบ่ปู
เนี่ยมามาทำกัน เออนี่ตัวร่อง ตัวร่องของวันที่ เอ่อวันที่สิบหก
สิบหก
ครับสรุปเนาะครับผมนะครับ
เขียนในที่ไม่มาด้วยกันก็ได้เขียน
เลขที่มีมาด้วยกัน
เด็กที่ไม่มาด้วยกันนะ
แค่นี้นะปูเนาะแนวทางในงวดวันที่สิบหกมิถุนายน
เออ แนวทางแต่ว่าตีปกนี่ว่าขันปูตีถือเด้
อืม
ที่พกฉลากบ่ปู
มันมีดอกไม้ห้าดอก ห้าดอก
อ้าว ดอกไม้หาดอก
ดอกไม้เก้าดอกแต่ว่ามันมีดอกใหญ่
โอ้ดอก
ดอกใหญ่นี่ห้าดอกดอกน้อยสี่ดอก
อ๋อ
ปูได้ตีสี่ห้า
อ๋อแต่ว่าหัง
ให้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 บางช่องนี่เพิ่นมา มา มันมีอยู่เก้าดอก หาดอกใหญ่มันมีห้าดอก ดอกน้อยสี่ดอก แล้วก็ภูเขาลูกหนึ่งซ้ำนี่ไหม ผู้ตี นี่แหละตีว่าหัน
เก้าห้าสี่หนึ่ง
นี่แหละก็หาสี่หนึ่งเหมือนปูมาจับจับให้เด้อปูปูจับมาสี่ให้ให้ช่องช่องจับให้ หนึ่งเก้า ก็มาจับให้สี่ห้า แล้วก็มาห้าเก้า นี่เข้าตัวนี้
ครับ อันนี้คืองวดของวันที่หนึ่งมิถุนา
เข้ามาแล้วเข้า ที่ให้ประกาศใช้เอ่อเบิ้งนี่เด้อเลขวิ่งวันพุธ วิ่งสองแปดสี่ รอง นี่ตัวรองมี หกสี่สอง ว่านี่ปูเน้นให้เลยหกสองแปด ตัวนี้ปูเขียนผิดออกที่จริงปูว่าเสียว
ยุ่มกันนะปู
เสียวเสียวหกมาใส่พี่มันเอาหกเปอร์เซ็นต์นะ
ครับยุ่มกัน
เออ ก็เรียกนี่ไม่ไม่แปดเจ็ด เจ็ดตัวรองเจ็ด
หกแปด
หกแปด มันไม่จับคู่เด่นนี่คือสองแปดงวดนี่ สองแปดผู้ที่จับตัวนี้เลยบัดนี้
อืม
จับตัวหน้า
ครับ
ว่าหันมันขาม มันขาม ขามหาซี หาซีมาพี่นี่มันขาม มันขามมาพี่เด้ นี่มันขามแต่ว่างวดนี้ผู้เสียว มันมีสอง สอง สี่สี่เป็นคู่มา
ครับ
ถ้าโยมอยากเล่นเลขวิเออเลขคู่นี่โอ้เลขอันนี้ก็เลขเบิ้ลเนาะ เลขเบิ้ลนี่ให้ซื้อ สองสองกับสี่สี่เท่านั้นล่ะ บ่ได้เขียนลงเนี่ยเออสองสองกับสี่สี่นี่
อ๋อครับผม
ได้แต่ว่าบานี้
เดี๋ยว
มันมาสองเบิ้ล
วันนี้สองสองกับสี่สี่
อืม
เลขเป่า
อ่า
สองสอง กับสี่สี่
เออสี่สี่อันนี้
นะครับ
แต่ว่าคันคันอยากให้เล่น เล่นตัวรองนี่มันแปลกกว่าหมู่คือแปดหกหกแปดมันบ่มีคู่ สองกับสองก็มีคู่สี่กับสี่ก็มีคู่ นี่ตัวรองมันไง
ครับครับเข้าใจแล้ว
ตัวรอง บานี้ มันแปลกคือหกกับแปดนี่มันบ่มีตัว มันเป็นตัวเดียวไหม
ครับ
เนี่ยคือคือดีละมันเป็นตัวเดียวนี่
ปูปูตัวที่จับจับคู่ตัวเด่นนี่ปูให้ เอฟ ซี ลงทุนสามตัวนี่มีสองชุดเท่านั้นบ่ครับปู
ตัวนี้เลย
ครับกับตัวที่ปูให้ลงทุนตัวเด่น สามตัว
แก้เออผู้ที่แก้
สามตัวมีมีมีอยู่สองหาง
เออ
ครับผมนะครับ
ที่แก้ให้โยม ปูขอโทษขออภัยหลายปูปูสั่งสีหาว่ามันว่ามันสิบ่ออกนำกันดอกมันเลขออกยาก
ครับ ครับ โอ้ครับ ครับปูผมสอบถามนะครับสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่ครับสำหรับตัวเลขที่ปูสิมีการเปลี่ยนแปลงบ่ครับสำหรับตัวเลขนี่ครับ
เออ เออ บ่ คันปล่อยไปปูก็เอาตัวนี้เลย
ครับ
แต่นอกจากเขาเจ้ามาเฮ็ดว่าหันเขาเจ้าเอาเตาเอาเตากัน
จาก อ๋อตัวนั้นตัวนั้นมันเป็นมันบ่แม่นสูตรเนาะปูเนาะมันเป็นอันแต่ถามว่า
เออ บ่มสูตร
ตัวเลขสูตรคำนวณของปูนี่สิมีการเปลี่ยนแปลงบ่ครับจากวันที่สองถึงวันที่สิบห้าจะมีการเปลี่ยน
ได้ บ่ จากวันที่สอง จนมาถึงฮอดวันที่
สิบหก
สิบหกเลยออกเมื่อออกเลย
อ๋ออ้าว ยืนยันนะครับเด้อนะครับผมนะครับปู่สารคามบอกว่า
อยู่เนี่ย บ่
จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขชุดนี้คือชุดเดียวเท่านั้นนะครับผมนะครับผม
เออ นอกจากสิมาเฮ็ดเอาเงินนางเอานั่น
เงินห้างเงินหยังนี่ก็สิเป็นลักษณะแบบ
อันนั้นอันนั้นตั้งหัก
แบบสายเวทสายหยังไปเนาะแต่ว่าสูตร
ถ้าถ้าเลขสูตรนี่บ่ได้เปลี่ยนคือเป็นตัวนี้
ครับ บ่บ่เปลี่ยนนะครับ เอฟ ซี ได้ครับเพื่อความเข้าใจนะครับผมนะครับ
คือตามนี้
เออรอแป๊บเดียวเด้อ
ไม่มีเปลี่ยนนะครับผมสำหรับตัวเลขของปูนะครับผมนะเอฟ
กำลัง
ซี สุภูทุกคนเด้อ
ทำงานอยู่ อันนี้ล่างนี่ล่างนี่สี่แปดนี่
ชุดที่ให้ลงทุน ล่างสี่แปด
อืมสี่แปดถ้ามันมาออกมาออกหกสองแปดนี่ล่างออกสี่แปดทันทีเลย
อ๋อ
มันสิไล่กันแปดกับนี่ เลขมันมักไปครับ
ครับอันนี้อันนี้อันนี้คือเด่นสามตัว
เออสามตัวเลยเด่น
เด่นสามตัวครับผมคันเด่นสองตัวล่างจะเป็นสี่แปดแล้วปูเนาะ
เออนี่
ครับผม
อันนี้มูนี่ร่อง
อ๋อ
ร่อง
เจ็ดหกแปดนี่คือรอง
สังเกตเบิ่งนี่เลขแปดมาทุกทุกอันเลย
เออ
แมน
มาทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
ครับ
มาทั้งบนทั้งล่างเลย
แต่ว่าเลขเจ็ดเลขเจ็ดนี่ปูอันปูเอามาใส่
มาทั้งบนทั้งล่าง
ปูเอามาใส่นี่เอามาใส่เพราะว่า มันเป็นเลขกัน ที่ที่ตามมันไหม ว่านี่มันเจ็ดเขามาดูเด้
เจ็ดยังอยู่อยู่บ่ครับปู่งวดคิดว่า
เออคิดว่ามันยังยังอยู่อยู่เพราะว่ามันมีแปดแล้วมันต้องมีเจ็ดไหม
โอ
มัน้เลยมันเลยมันเลยมาอีกอยู่ ทิมบ่ได้แต่ว่าทิมได้คือพี่ตัวพี่ เนี่ยเตะเข้าป่าได้หมดนี่
หนึ่ง
อืม
ครับผม
หรือสิมาอีกซะเตะเข้าป่ายามใด
เทกับปลาเลยหนึ่งอ่ะ
ดับดับดับหลักหน่วย
หลักหน่วยเลย
หลักหน่วยนี่ดับหลักหน่วยคือบนหนึ่งอย่างเดียว
แต่ว่าหัน แปดบ่มาได้เห็นบ่
ครับ
มันว่าออกตัวเก่านี่เจ็ดสองนี่ เพิ่นเอาเตาเตาจักรพรรดิมาเฮ็ดได้ห้าศูนย์เจ็ดมันมาสองตัวเลยเด้
อืม ครับ
บาดนี้ปู่มานั่งได้ สี่ห้าศูนย์ไหม
ครับ
นั่งสมาธิมันก็เข้าอยู่
อืม
ครับผม
ไปนั่งทั้งฝุ่นเข้าอยู่เด้แต่หาตัดเอามันเถอะบาดนี้ปู่เป็นเน้นแต่ห้าศูนย์ห้าศูนย์มักบ่คักติห้าศูนย์เพียเลข จับบ่คักเลยว่านี่สิบ่อนสิบ่อนไปนำนั่นปานใดคือกลางๆญาติโยมทั้งหลายก็ ให้ซื้อไว้รถนี่ ตัวนี้อันแน่นอน
หกสองแปดนี่อันแน่นอน
นี่
สองแปดเด่นสองแปด
เด่น อัน
โอ
หา
้
อืมหมู่นี้อันหมู่รองมากก็
หาลงทุน
เอา
สิพี่ต่อมา
หาลงทุนไปก่อนเลยหาลงทุนไปเลย
เฝ้าเฝ้าเฝ้าเด้อกษัตริย์
เออนี่แม่นหมดเลย
อ่าลอตเตอรี่ออกมานี่เฝ้าเลยหกสองแปด
โยมโยมก็ มาบูชากับอ่าคนกับช้างหรือว่า เบาทิดจัน หรือว่าไอ้พ่องๆหรือว่า
เบายาคนเดิมครับ
เบายาเบายาก็มีบ่
ครับ
ครับนี่คือกันครับผม
เออเบายา สี่ซองนี่ละ
ครับผม
คืออันนี้ก็ไปแก้ไขปัญหาได้หลายทาง
ครับเด่นทางด้านเมตตามหานิยมติดเนื้อติดตัวหนุนดวงนะปูเนาะ
เออ คือค้าขายค้าขายหรือว่า
ค้าขายเสริมดวง
อืมเสริมดวงหรือว่าป้องกันภัยวิบัติอันใดก็ได้คือกันละสวดยัดให้
ครับผม
ไป ป้องกันทุกอย่าง สิ่งของที่ใหญ่ๆเป็นของสร้างนี่แน่นอนเนี่ย
ครับผมอ่ะ
มหานิยม
อ่ะปูจะเอาตะกรุดน้องสร้างมาเหยียบเลยว่าอะไรเหยียบตัวใดครับปู
ก็ตัว ว่านี่เหยียบตัวนี้
เหยียบหก
เหยียบ
เหยียบ
สอง
โอ
เลย
แปดโอ
เออ
้สาธุสาธุเด้
้
ให้
นะ
อ
ออกตัวนี้ละ
ครับเอา กับตุกโลกสร้างสอง
สาธุสาธุ
นี่
แปด
กับตัวนี้
ล่างสี่แปดนะครับเหยียบไปบนแล้ว
เหยียบไปแล้วครับสี่แปดนะครับ
พวกเขามาหากันจังสามสี่จังสี่บ่มักแม่ว่าหันไหม เนี่ย เออกระตุ้นสร้างก็ เจ้าเงินน้อยเว้ย สงสัย
เด่นหกสองแปดลองเจ็ดหกแปดนะครับ เด่นสองตัว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง